บรรยากาศบนตู้เสบียงนะครับ สวยมากไปสั่งอาหารทานกัน มันเป็นห้องอาหารห้องหนึ่งเลยนะ มีโต๊ะเต๊ะแบบว่าน่ารักเชียวมันเป็นแบบว่าเป็นเซตก็มีนะครับนี่ นี่ด้านข้างมีจอให้เราดูด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ รถวิ่งรถไฟวิ่งไปถึงไหนอะไรเหมือนประมาณว่าหน้าจอบนเครื่องบินเลยทีเดียวเชียว สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ กับช่วงตะลอนกับกายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาชมการรีวิว รถไฟตู้นอนนะครับ การนั่งรถไฟตู้นอนจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพกันนะครับ เรามาดูกันว่ารถไฟตู้นอนเขาเรียกตู้นอนชั้นหนึ่ง ของเชียงใหม่ที่จะวิ่งไปกรุงเทพจะ มีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีความสะดวกสบายแค่ไหนนะครับ แล้วก็ มีอาหารอะไรให้เราได้แบบทานบนรถบ้างนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู บนรถกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ารถเนี่ยขบวนเนี้ยเขาออกกี่โมงบ้างนะครับ แล้วก็ มีชื่อว่าอะไรนะครับ ไปดูข้างในกัน นี่นะครับ นี่เป็นตารางการเดินรถไฟของเชียงใหม่นะครับ นี่สายเหนือสายเหนือ นะครับ จากเชียงใหม่ไปกรุงเทพนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมดเนี่ยหกขบวนนะครับในหนึ่งวันนะครับ ก็จะมีรถเร็วนะครับ ก็จะออกตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ นะฮะ อันนี้ชั้นสามอันนี้ชั้นสองนะครับ ส่วนรถดีเซลรางปรับอากาศนะครับ ก็คือจะมีออกตอนแปดตีซะว่าแปดโมงห้าสิบแล้วก็ ถึงตอนหกโมงห้าสิบห้านะครับ จะมีเป็นรถ ชั้นสองห้องแอร์เป็นรถแอร์ราคาหกร้อยสามสิบแปดบาทนะครับ แล้วก็ รถรถรางดีเซลธรรมดานะครับ ก็จะมีตอนเก้าโมงครึ่ง จะถึงกรุงเทพตอนทุ่มห้าสิบห้านะครับก็จะมีชั้นสามราคาแปดสิบห้าบาท นะครับ ส่วนเราไปรถคันนี้นะครับนี่ รถด่วนพิเศษนะครับก็คือจะออกตอนห้าโมงจะไปถึงที่กรุงเทพตอนหกโมงสิบนะฮะราคาก็จะอยู่ที่ตู้นอนนะครับชั้นสองตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับก็คืออยู่ที่ ชั้นสองนี่คือเจ็ดร้อยเอตีเท่าแปดร้อยสามสิบแปดแล้วก็ส่วน ส่วนถ้าเป็น ชั้นหนึ่งนะครับก็คือตีซะว่าพันห้าเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของรถด่วนพิเศษอีกนะครับอุตรวิถีตอน สิบแปดนาฬิกาจะไปถึงตอนหกโมงห้าสิบนะครับตอนเช้า นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับกับตั๋วขึ้นรถไฟนี่นะฮะเป็นรถด่วนพิเศษนะครับขึ้นตอนหกโมงนะครับ น่าจะไปถึงที่กรุงเทพประมาณเจ็ดโมง นะฮะไม่ใช่หกโมงเราขึ้นเนี่ยหกโมงเย็นนะครับจะไปถึงที่นู่นประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับโอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะครับว่าไปดูว่าบนรถจะเป็นยังไงนะครับ เราอยู่ที่อ่าที่นั่งหนึ่งกับสองนะครับนี่ นี่ และนี่ก็เป็นตู้ภายในรถไฟนะครับซึ่งอันนี้เป็นเตียงนอนนะครับมีสองชั้นนะครับมีชั้นบน แล้วก็ชั้นล่างนี่นะฮะ ลักษณะห้องก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับนี่ นี่ตรงนี้ก็จะมีกระจกแล้วก็อ่างล้างหน้า นะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับที่แบบว่าสามารถเชื่อมเข้าห้องสองห้องเข้าหากันได้นะครับเขามีน้ำให้เราสองขวดนะครับ ที่นั่งละหนึ่งขวด โอเคแล้วนี่ก็คือเป็นวิวจากหน้าต่างเรานะครับ ภายในตู้นอนเรานะครับก็จะนอกจากมีเตียงนะครับซึ่งสามารถตรงนี้เป็นปรับมาเป็นที่วางเป็นโต๊ะสำหรับวางของได้นะครับนี่เป็นที่วางของได้แล้วก็เป็นเก้าอี้สองอันนะครับแล้วพอนั้นปุ๊บตอนกลางคืนก็คือก็ปรับเป็นเตียงได้นะครับนอกนั้นเท่านี้ยังไม่พอนะครับด้านข้างด้านข้าง นี่ด้านข้างมีจอให้เราดูด้วยนะครับว่าตอนนี้ รถวิ่งรถไฟวิ่งไปถึงไหนอะไรเหมือนประมาณว่าหน้าจอบนเครื่องบินเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็จะมีแบบว่าสาย ขบวนนี้ออกกี่โมงกี่โมงแล้วตอนนี้คือวิ่งวิ่งไปถึงไหนแล้วของ เส้นทางนะครับแบบว่าเออก็โอเคนะสวยดีนะครับแล้วเขาบอกด้วยบอกว่าห้องน้ำตอนนี้ว่างอยู่หรือไม่ว่างด้วยนะครับเขาจะมีบอกอยู่ว่าตรงนี้แล้วก็มีห้องอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสั่งอาหารกินที่ตู้เสบียงเขานะครับนี่ซึ่งตู้เสบียงเขาอยู่ตรงนี้เลยนี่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 นะฮะ ช่วงรอรถ ออกจากขบวนนะครับคือรถเริ่มเริ่มออกจากสถานีแต่ตอนนี้เรารออยู่เราไปนั่งทานอาหารข้างในก่อนกันแล้วกัน บรรยากาศบนตู้เสบียงนะครับ สวยมาก นี่ดูห้องนะ แบบว่าเหมือนเป็นห้องอาหารห้องหนึ่งเลยนะ มีโต๊ะเต๊ะแบบว่าน่ารักเชียว โอเค ดูนี่เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารทานกัน เขาจะมีอาหารเป็นแบบว่าเป็นเซตก็มีนะครับนี่ ก็จะมีเป็นเซตแบบว่าข้าวหอมมะลิเป็ดย่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้มัสมั่นไก่ เซต C จะเป็นข้าวหมกไก่แกงจืด เซต D เป็นไก่เทริยากิแกงจืด แล้วก็เซต E พะแนงไก่ เซต F เป็นแกงเขียวหวานไก่ เซต G เป็นไก่ทอดกระเอไก่กระเทียมเนาะ แล้วก็มีข้าวผัดกุ้ง โอเค ด้านหลังเขามีอะไร โอ้ ด้านหลังเขาก็ยังมีอีกนะครับ ก็จะมีเป็นแบบ breakfast อาหารเช้า อ๋อ อันนี้คือแบบว่าอาหารแนะนำ นี่นี่ อันนี้เป็นอาหารแนะนำ แล้วอันนี้ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นอาหารเช้านะครับ แล้วก็มีอาหารทานเล่นด้วย แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารบนรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นตู้เราสั่งทานที่ตู้เสบียงนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่ที่เราสั่งมาเป็นเซตแบบว่า อ่า ข้าวผัดกุ้งนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็สั่งเสริมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเฟรนช์ฟรายจ้า จานใหญ่มาก นี่ทุกคนดูนี่จานเบ้อเร่อเลยนะฮะ แล้วในเซตที่ว่าเป็นข้าวมาเนี่ยนะครับ เขาจะมีแกงจืดให้อีกหนึ่งถ้วย ซึ่งไม่ใช่ถ้วยเล็กๆนะ ถ้วยใหญ่มาก แล้วเขาก็จะมีน้ำให้อีกหนึ่งขวดนะฮะ สำหรับเซตที่เราสั่งนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวต้องลองกินละ
และตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนของห้องน้ำบนตู้นอนพิเศษบนรถไฟนะครับก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับมีห้องปัสสาวะแล้วก็มีห้องขับถ่าย นี่นี่คือห้องขับถ่ายนะครับ นี่ห้องขับถ่าย อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับปัสสาวะนะครับ ส่วนอันนี้เป็นห้องอาบน้ำ นะฮะเปิดเข้าไปดูได้ปึ๊บ นี่นี่คือห้องอาบน้ำบนรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับก็จะมี ในส่วนของแชมพูยาสระผมสบู่เหลว นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่อันนี้คือ บน รถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีนี่ตรงนี้จะเป็น ห้องสำหรับฉี่ นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องสำหรับขับถ่าย นี่นะครับก็จะเป็นห้องแบบนี้ นี่อันนี้จะเป็นชักโครกนะครับและตรงนี้เป็นปุ่มกด นะฮะ ปุ่มที่ใช้กดแบบว่า ขับถ่ายอันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องเหมือนกันนะครับเป็นห้องขับถ่ายเหมือนกันนี่ นี่เช่นเดียวกันเลยเป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ โอเค และตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็มา ปูที่นอนให้เราแล้วนะครับสำหรับผมอยู่เตียงชั้นบนนะครับนี่อันนี้คือเตียงชั้นล่าง <laughs> อันนี้เราเราอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ สภาพของเตียง ก็ถือว่ากว้างนะ นะครับสำหรับเตียงในห้องนอนชั้นหนึ่งก็ถือว่ากว้างนะแต่เราอยู่บนชั้นสองด้วยความที่ตัว ตัวเราสูงพอสมควรหัวเราติดเพดานเลยนะฮะแต่ก็นอนได้สบายนะครับนี่ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับแล้วก็ นี่ ตรงนี้เป็นไฟนะฮะนี่สำหรับตรงนี้อันนี้เราก็ ชาร์จอุปกรณ์แท็บเล็ต ที เอ โทรศัพท์ต่างๆได้นะครับและปลายเท้าเราก็ยังมี จอทีวีนะครับเพื่อให้ดูว่า ตอนนี้ รถไฟเราไปถึงที่ไหนแล้วนะครับแล้วก็ห้องน้ำว่างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพัก ในตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับในรถไฟ นะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนหลับพักผ่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ตอนถึงปลายทางนะจ๊ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นปลายทางของการนั่งรถไฟตู้นอนจากเชียงใหม่มาลงที่กรุงเทพนะครับ ก็ลักษณะเอาเอาตามความความเห็นของตัวพี่กายเองนะครับผมพี่กายว่าอ่ามันบอกกับการที่ว่านั่งรถชิลๆสำหรับคนที่แบบว่า อ่าชอบชมบรรยากาศสองข้างทางของรถไฟนะครับ ก็คือเราจะได้เห็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นกับตอนช่วงเช้านะครับ ที่มาถึง ที่กรุงเทพนะครับ มาถึงช่วงอยุธยาอะไรพวกนี้ครับ ก็จะบรรยากาศดีนะฮะแต่ถ้าถามถึงราคาราคาก็จะพอๆกันกับการขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับกับการนั่ง รถไฟตู้นอน นะครับ มาลงที่กรุงเทพนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ราคาพอๆกันกับการขึ้นเครื่องนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบชิลๆชอบชมบรรยากาศนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับออนไลน์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ